สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับสิ่งที่ผมกำลังใส่อยู่นี้นะครับ นี่คือ Xiaomi Audio Smart Glass นะครับ ซึ่งมันคือแว่นสำหรับในการใช้พูดคุยสนทนาและฟังเพลงได้นั่นเองครับ กับราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาดูกันว่าแว่นตัวนี้จะมีดีอย่างไรกันครับ เริ่มแรกจากการแกะกล่องกันก่อนนะครับ ซึ่งในตัวของ Xiaomi Smart Audio Glasses นะครับ จะมีหนึ่งนะครับ คู่มือพร้อมกับตัวของผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แว่นอยู่ในซองพร้อมกับสายชาร์จนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวของ replacement ก็คือสำหรับกรอบใส่สีดำนะครับ ก็จะมีคู่มือแล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์เหมือนกันครับ อันนี้เราแกะมาใช้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง มาดูรูปร่างกันนะครับสำหรับ Xiaomi Smart Glasses นะครับ ก็แน่นอนครับมันก็คือแว่นนั่นเองครับ หน้าตาก็เลยจะเป็นแว่นแบบปกติ แต่สังเกตนะครับว่าเมื่อเรากางขาแว่นออกมา ขาแว่นนั้นจะมีความกว้างกว่าปกติพอสมควรเลยทีเดียวครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะแนะนำกันที่ส่วนบนกันก่อนนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่ามันจะมีร่องนะครับ นี่จะมีจุดนี้นะครับ อันนี้คือไมโครโฟนนะครับที่สามารถจะเก็บรายละเอียดของเสียงแล้วก็หักเหเสียงได้นะครับทำให้เกิดความเป็นส่วนตัวในการสนทนานั่นเอง แล้วก็ด้านในนะครับของตรงแว่นนี้นะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของลำโพง ซึ่งเป็นแบบอัลตราโซนิกนะครับ ซึ่งสามารถที่จะให้เสียงไปหาหูคุณได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถามว่าเบสมีไหมเท่าที่ทดลองมาเบสไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในเรื่องของเสียงนะครับอ่ะแล้วก็ยังมาพร้อมกับตรงด้านล่างนี้นะครับ คือขั้วชาร์จนั่นเองครับ ก็สามารถที่จะเสียบชาร์จได้ แล้วก็ที่สำคัญครับตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับระดับให้เหมาะกับจมูกของคุณได้ไม่ให้ดันจนเกินไป แว่นนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบ กรัมเท่านั้นนะครับ ถือว่าแว่นนั้นก็ไม่ได้หนักแต่อย่างใดนะฮะทีนี้หลายคนก็คงสงสัยว่าแล้วอุปกรณ์เสริมอย่างตัวนี้นะครับ นั่นคือตัวคลิปกันแดดจะทำยังไงนะครับ จะใส่แบบโอซ้อนกันอย่างนี้ไม่ใช่ครับ มันไม่ได้ใส่ซ้อนกันครับ มันใช้วิธีการก็คือเราดึงก้านออกมา นี่ ดึงออกมาก่อนนะครับ อุ้ย ก็ระวังหนีบนิดนึงเนี่ยโดนหนีบไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะดึงออกมาปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ดึงจากแว่นปกตินะครับ ตรงนี้ได้เลยนะฮะ หรือบอกไปตรงนี้นะครับมี เซนอ่าเป็นเซนเซอร์นะครับสามารถสั่งใช้งานได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่ามันสั่งใช้งานยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็สามารถที่จะถอดมาปุ๊บเนี่ยแล้วเราไม่ใช้อันนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใส่กลับไปได้เลยนะครับ นี่ ใส่แบบนี้นะครับตึ๊บ แล้วก็ตึ๊บนี่นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนกันครับ นี่ จะใส่กลับด้านนะครับ พอใส่กลับด้านปุ๊บมันจะมีปัญหาทันที นี่ครับเนี่ยเรียบร้อย เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นคลิปกันแดดได้แล้วนะครับ อ๋อสะดวกสบายดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะเอามาใช้งานนะครับ สำหรับการทำงานนะครับ หลายคนก็คงสงสัยว่าเอ้ยเป็นจะทำงานไงนะครับ อันนี้ขออนุญาตเอาแว่นออกไปใส่นะครับ พอแว่นไปใส่ปุ๊บเนี่ย มันจะมีการบอกแบบนี้นะครับ ว่าเอ้ยแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเซตนะครับ ว่าเอ้ยให้มันเป็น อะไรได้ด้วยนะครับเนี่ยสามารถที่เป็น hearing device นะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ sound quality นะครับ ที่สามารถเซตได้นั่นเองครับ เท่ากับว่าถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ ไม่มีแอปพลิเคชันในการควบคุมนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ เราก็สามารถที่จะสั่งเปิดเพลง ฟังเพลงอะไรได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการใช้งานกันว่า Xiaomi อ่า Smart Glasses นะครับ ตัวนี้มันจะมีดีอย่างไรนะครับ เอาใหม่ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็มาดูกันว่า Xiaomi Smart Audio Glasses ตัวนี้จะมีดีอย่างไรกับการใช้งานจริงครับ เอาละตอนนี้มาถึงในเรื่องของการฟังนะครับ ก็ต้องบอกไปเลยว่าเรามีการทดลองหลายๆรูปแบบนะครับ มีการใส่ก็คือใส่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ตรงเราสามารถที่จะดัดตรงนี้นะครับ เพิ่มทำให้มันสามารถใส่รับกับหน้าเราได้นะครับ กดไปนิดนึงเพื่อจะให้รับนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของการใส่นะครับ ข้อดีของมันนะครับ คือนี่ครับมันสามารถที่จะสั่งงานนะครับ โดยการแตะสัมผัสเงี้ยได้นะครับ เพื่อจะทำให้เล่นเพลงหรือว่าหยุดเพลง แล้วก็สามารถที่จะ double tap ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับเสียงได้ด้วย นะครับก็คือแตะนี้ค้างไว้ปื๊ดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลดเสียงนะครับ แตะนี้เออ แค่นั้นเองครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มลดเสียงได้แบบอัจฉริยะแล้วนั่นเองครับ วิธีการใช้งานไม่ยาก และอีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณถนัดการแตะฝั่งไหนมากกว่ากันนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพเสียงกันนะครับ ซึ่งจากการลองฟังนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยว่า ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบสตูดิโอหรือว่าอยู่ห้องนอนหรืออะไรพวกนี้ หรือห้องทำงานก็ตาม เสียงก็ได้ยินชัดเจนดีนะครับ แต่ว่าการปรับ volume นั้นอาจจะต้องปรับเยอะนิดนึงนะครับ ก็เพราะว่ามันเสียงค่อนข้างที่จะเบานะครับ อย่างไรก็ตามครับ พอมันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเนี่ย คุณก็จะได้ยินเสียงของมันค่อนข้างที่จะชัดอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ แต่อย่างที่บอกครับ พอออก outdoor มันจะไม่ได้ยินเลยนะครับ ได้ยินแต่ว่ามันแบบจางๆมากๆ จนเรียกได้ว่าบางทีคุณอาจจะต้องมีการใช้สมาธิในการฟังนิดหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ ส่วนเรื่องที่โดดเด่นคือไมโครโฟน มันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
อันนี้นะครับเป็นการทดลองโดยใช้ไมโครโฟนนะครับ เราใส่อยู่นี่นะครับก็คือแว่น Xiaomi นั่นเองครับ เสียงที่ออกมานะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางห้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เองนะครับ ก็เรียกได้ว่าถามว่าเสียงเป็นยังไงนะครับเท่าที่จากการสำรวจจากเพื่อนๆที่ได้ทดลองคุยก่อนหน้านี้นะครับ ก็เพราะว่าเสียงที่ผมออกมานั้นเขาบอกว่าได้ยินค่อนข้างคมชัด แล้วก็ noise นั้นค่อนข้างที่จะน้อยลงพอสมควรครับ แต่เดี๋ยวเรามา ลองฟังกันกับตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์มาบอกกันก่อนว่าเสียงออกมานั้นเป็นอย่างไรกันครับ
ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานนะครับ สามารถที่จะใช้งานแบบปกตินะครับ โดยไม่ได้ฟังเพลงไม่ได้ทำอะไรนั้นอยู่ได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้ามีการฟังเพลงก็อยู่ได้ สิบ ชั่วโมง สนทนาที่ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีโหมดแบบ Quick Charge นะครับ ซึ่งสามารถแปะแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ แบบเร็วนะครับ โดยสามารถที่จะชาร์จผ่านขั้วตรงนี้ โดยใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมงในการทำให้ไฟเต็มจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ถือว่าค่อนข้างเร็ว แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบแมกเนต แล้วก็เอาไปเสียบกับ Type C นั่นเองครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับแว่นของ Xiaomi นะครับ ซึ่งขอบอกว่านี่คือแว่นอีกตัวหนึ่งที่มีความฉลาด เพราะว่าสามารถที่จะใช้ฟังเพลง แล้วก็เปลี่ยนเป็นคลิปกันแดดอะไรได้อย่างง่ายดายนะครับ ถอดเปลี่ยนง่าย ชาร์จไฟง่าย ใช้งานได้ค่อนข้างนานนะครับ ก็สามารถใช้งานได้หมดวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าหลายคนบอกว่า เอ้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะพออะไรเงี้ย จะไม่ได้ใช้งานทั้งวัน ก็ใช้ได้ สิบเอ็ด วันเลยทีเดียวครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกอุปกรณ์ gadget ตัวหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตา สายตาสั้นหรืออะไรเงี้ย อยากได้ แว่นมาใช้งานแทนหูฟังนะครับ แล้วก็ไม่ชอบใส่หูฟัง นี่ก็คืออีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ข้อเสียอีกการหนึ่งนะครับ ที่ผมมองก็คือว่ามันขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ไปนิดนึง อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับผู้หญิงสักเท่าไหร่นะครับ ก็คาดว่า Xiaomi น่าจะมีการผลิตเพื่อจะรองรับกับกรอบแว่นที่จะออกมาในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับ กรอบแว่นนะครับ และตัวแว่นของ Xiaomi Smart Glasses Audio ตัวนี้ไว้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ สั่งซื้อได้ทางข้างล่างนี้ หรือว่าใน facebook dot com อ่าของ Xiaomi ได้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ mi dot com นะครับ ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่สามารถที่จะซื้ออุปกรณ์ gadget ของ Xiaomi ได้ครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash biggliveblog เช่นเคยครับ